สวัสดีครับ ผมเซพระเอกอีซูซุแม่ขรีจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ กับ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ หรือว่า Cab Four หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นเกรด S นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกถึง สาม สีนะครับ สีเทาแลมโบคันที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ถ้าเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์กับสีเทาเนี่ยจะบอกเพิ่มไป เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับโคมไฟเนี่ยเขาจะดูแบบรมดำมาให้นะครับ ดูบึกบึนแล้วก็ดูดุนะครับผม ตามด้วยกระจังหน้านะครับ เป็นแบบ two-tone สองชั้นนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีเทาแบบนี้อีซูซุเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ตะแกรงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนดีไซน์แบบตัว วี นะครับ เล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับทำให้ลมเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันต่อเลยครับ ตัวล้อนะครับ รุ่นนี้จะให้มันเป็นล้อกระทะนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในการพาณิชย์นะครับ ผมบรรทุกได้นะครับ เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ ซีรีส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับ หรือว่าล้อกระทะขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับ ช่วงหน้าด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้นนะครับผมพร้อมคอยสปริงเหล็กกันโคลงแล้วก็โช้คอัพแก๊สนะครับ แล้วก็มีตัวยึดจับปีกนกลดอาการยุบตัวของรถนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นแหนบยาวขนาดพิเศษแบบ long span นะครับ ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยบรรทุกหนักได้อย่างดีอีกด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ผมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ Cab Four ก็คือว่าเป็นสี่ประตูนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับ ในส่วนของที่เห็นว่า Cab Four ตรงนี้กระจกนะครับ ก็จะพับได้เวลาเราจอดที่แคบนะครับ หรือว่ามีใครมาเฉี่ยวรถเราเนี่ยกระจกจะไม่หักนะครับเขาเขาจะดันออกมาแบบนี้ให้เลย บานใหญ่นะครับ มองชัด และระบบความปลอดภัยช่วงล่างที่ให้มานะครับ ก็จะมีระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกในขณะที่เราเนี่ยเบรกกระทันหันนะครับ แล้วก็ระบบ อี บี ดี เสริมแรงดันน้ำมันเบรกให้สมดุลทั้งสี่ล้อ แล้วก็ระบบ บี เอ ช่วยเสริมแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ ให้เราเบรกได้อย่างสั้นลงนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของเราเนี่ยก็จะมองชัดเจนนะครับ เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินด้วย แล้วก็มีไฟเบรกดวงนู้นด้วยนะครับ อ่า ตัวฝาท้ายนะครับ ก็จะขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in แบบนี้มาให้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยฝาท้ายเขาจะเป็นสีสีดำนะครับผม คันนี้คือเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบแล้ว แล้วก็ก็คือเปลี่ยนเป็นโครเมียมให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็จัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับ ที่แผงประตูเนี่ยเขาจะดีไซน์เป็นสีดำ นะครับผม ปลดล็อกประตูเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกกระจกได้ อ่า แล้วก็ปรับ กระจกซ้ายขวาได้ด้วยตรงนี้นะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผม ดีไซน์เนี่ย โอบรับกระชับทุกสรีระนะครับ เรียกได้ว่านั่งได้อย่างสบายแม้เราเดินทางไกล พวงมาลัยนะครับ จะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ปุ่มตรงนี้สามารถโทรวางแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงได้เลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยสามารถดูได้อย่างชัดเจนนะครับ ดูได้อย่างง่าย นะครับผม หน้าจอส่วนกลางนะครับ จากปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะมีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แต่ว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีขนาดถึง แปด นิ้วด้วยกัน เรียกได้ว่าใหญ่กว่าเดิมนะครับ มองชัดสามารถเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะครับ Bluetooth อะไรได้หมดเลย ที่สำคัญคือดูองศาตัวรถเนี่ยได้ด้วยว่าเราเนี่ยจอดเอียงไว้หรือว่าจอดตรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยเนี่ยจะมี ยู เอส บี Type C มาให้แล้วนะครับสำหรับสายที่แบบว่า ใช้ iPhone หรือว่าอะไรพวกนี้ใช้งานได้อย่างสบายนะครับผม ตัวแอร์นะครับ เป็นแบบมือหมุนนะครับ ใช้ได้อย่างง่ายนะครับผมเปิดได้หมดเลยตรงนี้ ความเย็นนะครับ พัดลมแอร์สวิตช์แอร์ นะครับ ที่สำคัญคือแอร์ของเราเนี่ยกรองฝุ่น พี เอ็ม ได้ถึง สองจุดห้า นะ ตัวเกียร์นะครับเป็นแบบ หก สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด รุ่นนี้เนี่ยจะมีให้ให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ ห้า เกียร์ หก เนี่ยเป็นเกียร์ประหยัดน้ำมันให้ด้วยนะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ กว้างขวางสะดวกสบาย ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าทุกตารางเมตรนะครับผมสำหรับ อีซูซุของเรานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาที่เพจก็ได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเพจ Facebook เนี่ยจะเป็น อีซูซุแม่ขรีเซลล์พระเอกนะครับ หรือว่าสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก นะครับผม หรือว่า อยากจะให้รีวิวรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็กลับมาทำให้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรอีก เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ